สวัสดีครับ พบกับช่องเชฟพงฟินแลนด์ครับ บรรยากาศตอนเช้าวันที่ 9 เดือนมกราคมครับ ปี 64 เลยปีใหม่มา 1 อาทิตย์แล้วครับ ชีวิตฟินแลนด์ก็หนาวครับ อยู่ที่ฟินแลนด์ อุณหภูมิมื้อนี้ -5 องศาครับ ตอนเช้าๆ วันเสาร์ กลับมาเบิ่งทางไปทำงานครับ นี่ครับ หิมะก็สิแข็ง พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับ จากชีวิตที่ฟินแลนด์ หนาวครับ อุณหภูมิติดลบมื้อนี้ ตอนเช้าก็เงียบ เป็นวันหยุดครับมื้อนี้ วันหยุดของฟินแลนด์ เสาร์อาทิตย์ครับ วันหยุดธรรมดานี่แหละ วันเสาร์ คนก็อาจสิบ่ค่อยหลายปานใด แล้วก็เป็นตอนเช้านำ หม่องเก่าครับ ทางเที่ยวจากที่พัก เวลาก็ประมาณ 9 โมงเช้าครับ 9 โมงเช้าฟินแลนด์ครับ ท้องฟ้าก็ นี่ครับ บ่มีแดดครับ บ่มีไผย่างผ่านเลย เงียบอีหลี เป็นจั่งใดกันนะครับ หนาวครับ หนาว นี่ครับ คอนโดที่พัก อยู่แบบนี้แหละครับ คนฟิน นี่ครับสิมีหินน้อยๆกันลื่น ตอนนี้ยังบ่ทันมื่นปานใดครับ ตอนใกล้ละลายนะครับ อันตราย น้ำขังแล้วมีไอ้คล้ายๆน้ำแข็งเกาะ ต้องระวัง ครับทาง โควิดก็ คงเดิมครับคงที่ฟินแลนด์ มื้อละ100 200คือกันกับเมืองไทยครับ แต่อยู่นี่ก็คนบ่ตื่นตระหนกปานใดแล้วครับ อยู่ให้ได้กับโควิด รัฐบาลบ่ได้สร้างความแตกตื่น วัคซีนก็เริ่มฉีดแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ทันเห็นผลครับ เพิ่งจะฉีดเข็มแรกได้ 20,000 กว่าครับ 20,000 กว่าคน การฉีดก็บ่ได้ทำได้แบบง่าย ก็ต้องตามลำดับ นี่ครับ ข้างสถานีรถไฟครับ การเดินทางเราก็ นั่งรถไฟไปทำงานครับบ่มีรถส่วนตัวครับ นี่ครับ เวลารถจะออกอีก5 นาที รถไฟมาพอดีครับ 10 กว่ากิโลครับ จากเข้าเมือง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 25 นาทีครับ
Hyvät matkustajat, koronavirustilanteen takia suosittelemme
คนก็บ่ค่อยหลายครับตอนเช้าๆ มาก็นั่ง